สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการหนี้แผ่นดินทาง ที เอ็น เอ็น สอง หรือ True Vision ช่อง แปด นะครับ รายการหนี้แผ่นดินก็จะมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงถึงสองทุ่มและจะออกอากาศซ้ำในถัดไปในเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงโดยประมาณครับ และก็ทุกๆวันพฤหัสนะครับ เราก็จะมาพบกับประเด็นเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกับคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีคุณวสันต์กันครับ
สวัสดีครับ ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้าน
ครับผม
สิ่งที่เราพูดนี้เราพูดเล่นนะ อย่าเป็นถือเป็นจริงจังนะ
ฮะ เตือนไว้ก่อน
ใครเอาไปทำอะไรแล้วผิด
ครับ
โทษผมไม่ได้นะ ผมบอกผมพูดเล่นนะ
อ่าเราเตือนกันไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าพูดเล่น
ว่าเราพูดเล่น
แต่ว่าเอาเรื่องจริงมาพูด
เอาเรื่องจริงมาคุยกัน
อ่าใช่นะครับ ซึ่งวันนี้ประเด็นเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องร้อนๆอ่าแต่เรา
อากาศร้อนมาก เมษาร้อนจริงๆนะ
เราจะมาพูดให้เย็น
ทำให้เย็นเพราะเมืองไทยเนี่ย
อืม
ถือว่าคนโบราณเราเนี่ยแยบยลมากนะ
ครับ ฮะ
เมษานี่มันเป็นกำลังจะปีใหม่
หน้าร้อนอืมครับ
จะเปลี่ยนเขาเรียกอะไร เปลี่ยน ศกอะไร
เปลี่ยนศักราชใหม่
ศักราชใหม่
ครับ
แล้วก็เมษาร้อนที่สุด
ฮะ
เฉลี่ย สี่สิบ ดีกว่า สามสิบเก้า
ฮะ
สี่สิบ องศา
ใช่นะฮะ
เพราะฉะนั้นก็มีการเล่นสงกรานต์กันไง
อืม
แยบยลไหม ร้อนมากก็น้ำเนี่ยมันดับเย็นได้ไอ้ดับร้อนได้
แยบยลฮะ ครับ ก็เป็นประเพณีแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา
อันนั้นคือดับกาย
ครับ
เอาน้ำดับ
ฮะ
ถ้าดับใจต้องนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม
อ๋อ
ก็ดับใจ เพราะฉะนั้นถ้าคนจะเย็นได้ต้องดับทั้งกายและใจ
ครับ อืม
อย่าไปคิดว่าเอาน้ำสาดแล้วหายนะ
ฮะ
ใช่ไหม อยู่ในสภาเนี่ย
ครับ
ห้องเย็นฉ่ำเลยไหม
ครับ
ห้องแอร์
ฮะ
มันร้อนข้างในไหม ทะเลาะกันทั้งวัน ทะเลาะทุกวัน
<laughs> ใน
ทะเลาะทุกเรื่องทะเลาะได้ตลอดนะ
ครับ
คนไทยเก่งตรงนี้นะ
เรื่องเล็กเรื่องน้อยแค่ไหนก็เอามาทะเลาะกันได้
ทะเลาะได้ เพราะมันเขาบอกเป็นที่ที่จะต้องคิดต่าง
อ่า ครับ อืม
สภาคือที่ที่คิดต่างแต่อยู่ร่วมกันได้
ครับ ครับ
เออ มันไทยเก่งไหม คิดคนละเรื่องเลย
อ่า ครับ
อยู่ร่วมกันได้
ฮะ
เพราะฉะนั้นคนฟังหรือตามเรื่องเขาเนี่ย อย่าไปร้อนแทนเขา มันเป็นเวทีที่เขาเหมือนกับโต้วาทีอ่ะ
อืม ครับ
แสดงความปราดเปรื่องของแต่ละคนออกมาเขาไม่ได้หวังว่าประโยชน์ของชาติเป็นยังไงไม่สนใจ
ฮะ
แต่ขอให้ได้พูดอ่ะ เพราะมันออกทีวีไง
ครับ ฮะ
อืม
ครับ ก็ทุกคนก็ต้องการที่จะจะลงสังคมร่วมกันนะฮะ แต่ว่าความคิดเห็นอาจจะมีขัดกันบ้าง
ใช่
ก็มาแชร์ความคิดเห็นกัน
แล้วสุดท้ายก็ไปกันได้ สังเกตดูอู้เราเราฟังแล้วเรากลัวนะ
อืม ครับ
จะไปรอดไหมรัฐบาล
เหมือนจะทะเลาะกัน
โอ้โห เหมือนกับจะชกกัน บางทีเอากระดาษปากัน พอเข้าไปข้างหลังเขากอดกัน
อ๋อ
ภาพที่ออกมาเหมือนทะเลาะกันเพื่อสร้างความแตกต่างให้คนจำว่าฉันเก่งไง
อื
ไม่มีอะไรหรอกคนไทยน่ะ
ม ครับ
ลึกๆไม่มีอะไรจริงๆนะ เจอก็ด่ากันไปเรื่อยเปื่อยแต่ข้างหลังหัวเราะกันลั่นเลย
ฮะ ครับ
เป็นอย่างนี้จริงๆ
อืม
ฝรั่งไม่เข้าใจหรอก
ครับ อืม
ฝรั่งเขาด่าด่าด่าจริงๆนะ
ฮะ
เออแล้วก็โกรธโกรธจริงๆนะ
ครับ
เออของคนไทยไม่จริงอ่ะ
ครับ
เยอะแยะเยอะแยะเป็นงั้นเองอ่ะ
ครับ
เวลาผมคุยกับฝรั่งหรือญี่ปุ่นผมอยู่ไม่ต้องห่วงอ่ะเมืองไทยอ่ะ
ฮะ
อยู่ขนาดปฏิวัติดูเอาปืนใหญ่มายังเอาดอกไม้ไปเสียบปากปืน
<laughs> เอาอันนั้นเป็นความคิดสร้างสรรค์คิดนอกกรอบ
ใช่ไหม
อ่า
เพราะฉะนั้นคนไทยสงบร่มเย็นไม่ต้องห่วง
ครับ
อืม
นะฮะจริงๆเนี่ยในรัฐสภาเนี่ยน่าจะมีประเพณีสงกรานต์
เอ
นะฮะจัดให้ดูไปเลย
อ ใช่สส
อ่ามี
อาวุโสขึ้นมาข้างบนสสมาใหม่
ครับ ดีไหมฮะอย่างนั้น
อ่าไปขอพรเอาน้ำไป
อ่า
นะ
ครับ
ลดมือลดอะไรกัน
คือเรื่องประเด็นจะทะเลาะกันก็ก็พูดกันไปให้ความเห็นกันไปแต่ว่าประเพณีไทยวัฒนธรรมไทยเนี่ยก็ต้องอนุรักษ์รักษาไว้
ใช่ ใช่ ทำให้คนดู
อืม
ออกทีวีให้คนดูว่าเนี่ยจริงๆเรายังมี seniority นะ
ครับ อ่า
มีผู้หลักผู้ใหญ่อ่า
ฮะ รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่
อย่างเงี้ยแล้วสังคมก็เอาทำตาม
ครับ ครับ
พอเห็นผู้ใหญ่เย็น สังคมมันก็เย็นตาม
อืม ครับ
ผู้ใหญ่ร้อนสังคมมันก็ร้อนตามเพราะฉะนั้นคนที่มาเล่นมาเป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเนี่ย
ฮะ ครับ
จะต้องแสดงสปิริต ให้ชาวบ้านเขาดูว่าข้างบนจริงๆไม่ได้ทะเลาะกันอย่างที่ท่านเห็นนะ
อืม ครับ
มันเป็นการถกเถียงกันเพื่อ เขาเรียก screen squeeze เอาเอาสุดยอดเพื่อมาบริหารประเทศ
อ่า อันนี้คือเป็น วัฒนธรรมปกติของประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอยู่แล้วคืออยู่กันบนความขัดแย้งอย่างเหมาะสมอยู่กันได้อยู่กันอย่างสมดุล
เออ ใช่
ครับ
ต่างความคิด
อ่าถ้าถ้าคิดเหมือนกันหมดก็คือเป็นเผด็จการหมดแล้ว
อ่า เสร็จเลยดิ
เสร็จเลย
เออ ถ้าคิดเหมือนกันนี่อันตรายนะบอกว่ารถไฟ
<laughs> ยังไงฮะ
สองจุดสอง ล้านล้าน
ครับ
อ่าเหมือนกันแบ่งฉันบ้างนะ <laughs> วิ่งผ่านเมืองฉันหน่อย
ครับ
จะวิ่งไปทางเหนือ
อืม
หลบไปทางนี้หน่อยอ่าไปทางอีสานหน่อย
ครับ
<laughs> เงี้ยไม่ไม่ได้ไปบุรีรัมย์หน่อยอะไรเดี๋ยวรถไฟมันเลี้ยวไปเลี้ยวมายุ่งเลยเลยไม่ไม่ด่วนนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องแตกต่างต้องแตกต่างแล้วหาไอ้ทางลงตัวที่ดีที่สุด
ครับ ฮะ
เพื่อประเทศชาติผมเชื่อนะลึกๆคนไทยเนี่ย เขารักประเทศ
อืม
แต่วิธีการมันคนออกมาคนละแบบ
ครับวิธีการแล้วก็ความคิดอาจจะแตกต่างกันไป
ครับ
นะครับทีนี้กรมอุตุวิทยานะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยอากาศร้อนมากเลย
อืม
ก็เตือนให้ระวังจากภัยของอากาศร้อนนะครับ
อืม
เอ่อเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็จะมี ข่าวว่าคุณยายวัยประมาณเก้าสิบสามปี
อืม
นะฮะก็ทนความร้อนไม่ไหวคือพอร้อนจัดแล้วเนี่ยท่านก็เลยเบื่ออาหารไม่อยากจะรับประทานข้าวไม่อยากจะรับประทานน้ำแล้วก็ในที่สุดก็คือต้องเสียชีวิตไป
อืม อืม ฟังแล้วเศร้านะแต่ผมไม่เศร้าหรอก
อ่าครับ ครับอ้าว
เก้าสิบสามมันก็วัยควรไปแล้ว <laughs> จะอยู่ให้ร้อยสามมั้งไง
อ่าครับ
ช่วยตัวเองก็ไม่ไหวแล้วนะ
อื
ไปสงบดีแล้วล่ะ
ม ครับ
มาถึงเวลาต้องไปละ
อืม
บ้านเราปัจจุบันเนี่ยวุ่นวายตรงที่ว่าคนแก่มันไม่ยอมตายอ่ะ
อ้าวครับ
ถึงเวลาตายมันต้องตาย
<laughs> ครับ
ถึงเวลาตายอยู่ไม่ยอมตาย
ฮะ
จะอยู่ร้อยหนึ่งไอ้พวกอยู่ร้อยจะอยู่ร้อยสิบ
ครับ
มันเลยกลายเป็นว่าเขาบอกว่าอีกหน่อยสังคมคนแก่มันจะเพิ่มประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
ครับ
ตอนนี้มีแปดล้านแล้วนะ
อืม
สิบประชา สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเขาบอกเป็นภาระของสังคม
ครับ
ว่าจะต้องดูแลคนแก่เพราะคนแก่หนึ่งต้องมีคนดูแลเยอะนะทั้งหมอทั้งพยาบาลทั้งลูกหลาน
อืม ฮะ ครับ
มารุมมาตุ้มใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้น คนแก่เราเตือนคนแก่ผมก็เป็นคนแก่คนหนึ่งนะแก่ได้แต่อย่าจน
ครับ อืม
ถ้าทั้งแก่ทั้งจนน้ำหมดท่า <laughs> ไปรับเงินห้าร้อยบาทหรือพันบาทต่อเดือนจากรัฐบาลเนี่ย
ฮะ
มันไม่ได้นะไม่พอกินนะ
อ่าต้องสร้างคุณค่า
ที่ ต้องข้างคุณค่าถึงอยากให้รัฐบาลหันมาดูตรงนี้เขามีจัดรถคันแรก
อืม
ไม่เก็บภาษีสรรพสามิต
ครับ
รถห้าหมื่นถึงแสนบาทคนจองกันเต็มเลยนะ
ฮะ
ตั้งตั้งกี่แสนคันนะเกือบล้านคันมั้ง
ครับ
อยาก
ปีที่แล้วเนี่ยทะลุล้านไปแล้ว
ทะลุใช่ไหมทำให้อุตสาหกรรมรถยนต์มันฟูใช่ไหม
ฮะ
จี ดี พีเพิ่มใช่ไหม
อืม ครับครับ
ผมอยากให้รัฐบาลหรือรองนายกกิติรัตน์เนี่ยจัดรถคันสุดท้ายให้คนแก่ได้ไหม
<laughs> มีนโยบายรถคันสุดท้าย
ที่ อายุหกสิบแล้ว
อ่า
หรือเจ็ดสิบแล้วยังขับรถแก่เก่าๆกินน้ำมันเยอะๆค่าซ่อมก็แพง
ฮะ มลภาวะก็เยอะอืม
ให้ท่านซื้ออีกคันหนึ่งได้ไหมไม่เก็บสรรพสามิต
อืม
เก็บค่า insurance ถูกๆได้ไหมผ่อนเบาๆได้ไหมเอาไอ้เงินบำนาญเนี่ย
ฮะ ครับ
เดือนหนึ่งสามสี่พันจะได้เปลี่ยนรถไม่ต้องซ่อมไง
อ๋อ
แต่ต้องเอารถเก่ามายุบนะ
ฮะ
รถเก่ามาแลก
รถเก่าแลกรถใหม่อย่างนี้ได้ไหม
ใช่เอารถเก่ามาแลกรถใหม่แล้วต้องเป็นคนแก่อายุหกสิบขึ้น ให้คนละคัน
อืม ครับโอ้นี้นโยบายนี้น่าสนใจ
รถ น่าสนใจนะ
ฮะ
รถคันสุดท้าย
ฮะ
บ้านหลังสุดท้ายได้ไหม บางคนรับราชการมาเนี่ยพอเกษียณไม่มีบ้านอยู่
อืม ครับ
ไปอาศัยลูกสะใภ้ไปอาศัยลูกเขย มันอยู่มันก็เหน็บมันก็แนม
อืม
ขนของไว้นอนวัดเลยทีนี้ใช่ไหม
อ่า เพราะว่าเพราะว่าสภาพครอบครัวของคนไทยในปัจจุบันเนี่ยนะฮะคือเมื่อก่อนนี้เนี่ยเราจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ นะครับพี่ป้าน้าอาอยู่ด้วยกันหมดแต่เดี๋ยวนี้สภาพสังคมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบ่งแยกไปเป็นครอบครัวเล็ก
เอ อไอ้ลูกลูกสะใภ้ลูกเขยมันก็ทำมาหากินต้องเลี้ยงลูกเขาอีกเพราะไอ้ปู่ย่าตาทวดไปอยู่ก็เป็นภาระเขาไง
อืม ฮะ
ในรัฐบาลน่าจะอุ้มชูคือ หาบ้านหลังสุดท้ายเขาได้ไหมถูกๆเอ
อืมครับแต่ว่าชื่อนโยบายเนี่ยอาจจะ
อ บ้านหลังสุดท้ายไม่ใช่โรงไม่ใช่โลงศพนะ
<laughs> อาจจะต้องเปลี่ยน <laughs> กลับ
ผมกล้าพูดเพราะผมก็แก่แล้วอ่ะ
ฮะ
ไม่กี่ปีผมก็ตายแล้ว น่าจะมีบ้านหลังสุดท้าย รถคันสุดท้าย
อืม
รัฐบาล support ใช่ไหมโครงการนี้ดีนะผมว่า
ครับ ฮะดีฮะแนวคิดดีแต่อาจจะต้องเปลี่ยนชื่อให้ให้ดูแบบว่าสบายเอ่อสบายใจนิดนึง
ฟังแล้วมันยังไม่ดีอ่ะ <laughs> ให้เกิดมามันต้องยอมรับต่อ
<laughs> กลับ
ต้องยอมรับชีวิตมันถึงเวลามันก็ต้องตายอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมแล้วเตรียมตัวตายมันจะมีสุขนะ
อืม
ถ้าอยู่ตายแบบไม่เตรียมตัวเนี่ย
เออ
ตกนรกนะ
ครับ
เพราะวิญญาณยังไม่อยากไปไงเฮ้ยฉันยังไม่อยากไป
ยังมีห่วงอยู่ใช่ไหมฮะลูกหลานก็ห่วงอันนั้นก็
เออเกิดเป็นเปรตไอ้พวกห่วงสมบัติห่วงลูกหลานเป็นเปรตนะมาเฝ้าสมบัติอ่ะ
ครับ อืม
ถ้าถ้าปล่อยวางจิตโล่งจิตดับดวงสุดท้าย
นะฮะ
สุขมีสุขก็ไปเกิดดี
ครับ นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะฮะถึงท่านผู้ที่เกี่ยวข้องลองพิจารณาดูนโยบายรถคันสุดท้ายบ้านหลังสุดท้าย
อืม ใช่
แล้วมูลค่าเนี่ยคาดว่าที่น่าจะเยอะกว่ารถคันแรกแล้วก็บ้านหลังแรกด้วย
ก็ก็มันมีตั้งคนก็ เกือบสิบล้านอ่ะ
อ่าครับ
คนแก่ มาจองคนละคันก็โอ้โหเศรษฐกิจไปอีกถึงไหนไหนไหนรัฐบาลเก็บแวตเก็บอะไรได้เยอะแยะใช่ไหม
อืม ฮะฮะ
รวยเลยนะรัฐบาลฟูอีกเออจี
ครับ
ดี พี เพิ่มอีกแล้วนะไอไอไอ
อ่า
gross ไอ national product อะ
ครับ
โตขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมตามหลักเศรษฐศาสตร์นะ
ฮะ ครับ
เงินก็จะหมุน หมุนอีกหลายรอบเลย
อืม ฮะ
คูณสิบอะ
ครับ
คูณสิบนั่น
ก็ตามคอนเซปต์ของคุณวสันต์คือเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นแต่ไม่แน่เรื่องที่เราพูดกันเล่นๆวันนี้อาจจะกลายเป็น
โอ้ยถ้ารองนายกฟังอันนี้กรุณาไปคิดหน่อยนะ
เรื่องจริงก็ได้
<laughs> ช่วยไปคิดหน่อยนะคนแก่เขาก็อยากได้รถใหม่นะ
ฮะ ครับ
อืม
นะฮะอ่ะทีนี้มีประเด็นเกี่ยวกับวันสงกรานต์
ครับ
อยู่ในช่วงที่จะเข้าสงกรานต์แล้ว ทราบข่าวมาว่าคุณวสันต์มีประเด็นเกี่ยวกับนางสงกรานต์ในปีนี้มาฝากด้วย
โอ้โหชื่อน่ากลัวมาก
ครับ
ข้อหนึ่งสงกรานต์ชื่อน่ากลัวเดี๋ยวเราจะลงมาตรงนี้
ฮะ
ข้อสองถ้ามีเวลาก็ไปเยี่ยมชมไปแล้วเย็นๆ
ครับ
Impact
ฮะ
เมืองทองอ่ะยังมีมอเตอร์โชว์อยู่
อ๋อ
ไปดูมีสาวๆสวยๆทำให้กระชุ่มกระชวย
ครับ อืม
ดูแล้วอย่าจิตฟุ้งมากกันแล้วกันดูแค่สวยๆลูกหลานเข้ามา
ฮะ ครับ
<laughs> นะ
หมายถึงจะสั่งจองรถใช่ไหมฮะ
อ่ารถก็ถูกๆปีนี้รู้สึกคนไปน้อยหน่อย
ครับ ฮะ
เพราะว่ารถปีที่แล้วมันยังส่งไม่ไม่ครบแล้วก็ไม่ได้มีรถอะไรใหม่ๆให้ดู
อืม ครับ
แต่รถยุโรปคนไปดูเยอะเพราะว่าอย่างเบนซ์เนี่ยผมไม่มีโชว์นะ
ฮะ
คนอยากเห็นต้องไปดูที่โน่นรุ่นใหม่โชว์ทั้ง สามสี่ รุ่น
อืมแล้วไปนี่ไปถามหาคุณวสันต์เจอตัวไหมฮะ
ไม่เจอหรอก
ครับ
เจอผมต้องไปทองหล่อ แต่ว่าที่ไปที่นู่นต้องถามว่าเซลล์เบนซ์ทองหล่อคนไหน
อ๋อ
เพราะเซลล์ทั่วประเทศมาอยู่ในนั้น
ครับ
นะจะล่มไปเที่ยวเย็นๆก็ไปที่โน่น
ครับ
แต่ถ้ามาฟังนางสงกรานต์ปีนี้น่ากลัว
ฮะ
ชื่ออะไรคุณต่อลองอ่านดิ
ชื่อนางมโหธร เทวี
เออถ้าภาษาบาลีอ่านมโหทละ เทวี
อืมอ๋อเนี่ยฮะตาม
มโหฟังแล้วน่ากลัวนะมโหมโห
ครับดูตามภาพนะฮะ
ดุนะ แล้ว
ดูสายตาดุนะ
แล้วหลับนอนหลับมาบนหลังนกยูง
ครับ
โอ้โหตามคำทำนายโบราณโบราณเขาว่าปีนี้ข้าวเคลจะปลูกแล้วไม่ได้ผล
อ่า ครับ
ฝนจะตกเยอะ
อืม
แต่ตกบนดินน้อย สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยู่บนพื้นดินนะ
นอกนั้นก็ไปตก
อีกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปตกในเมืองบาดาลใน
ในทะเล
ทะเล
อืมอันนี้คือเป็นคำทำนายที่เอ่อเป็นของนางสงกรานต์ในวันเสาร์
เมืองก็จะร้อนไฟก็จะไหม้
อืม
โรคภัยไข้เจ็บก็จะเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติธรรมถึงจะมีความสุขนะเพราะถ้าปล่อยไปตามตามอากาศเละเลยนะปีนี้
อืมเขาบอกว่า
แต่ว่า
ครับ
พระมหาสัตว์พระมหากษัตริย์จะทรงพระเจริญ
อ๋อ
รุ่งเรือง
ครับ
เออผมว่าหวังว่าสุขภาพพระองค์ท่าน ทำให้เราชื่นใจขึ้นมาได้นี่เขาทำนายไว้อย่างนี้จริงนะ
อืม ฮะเป็น ครับนะฮะก็อ่านตามคำทำนาย
ครับคำทำนายเขา
นะครับ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณ
แล้วแต่แต่ธรรมดาเชื่อได้นะ
อืม
เพราะคนโบราณเขาอย่างนี้มาตลอดน่ะ
<laughs> ครับ
พออยู่ไปนานๆเอ๊ะจริงนะเอ๊ะเขารู้ได้ยังไงเราไม่รู้จริงๆนะ
นะฮะ เอ่อ ครับ
แต่ชื่อน่ากลัว
ฮะ
ปีนี้น่ากลัว
ครับผมแล้วอากาศร้อนๆแบบนี้คุณวสันต์มีวิธีคลายร้อนยังไงฮะหน้าสงกรานต์แบบนี้
คลายร้อนผมก็ขยับตัวให้น้อยที่สุดนะ เดินจงกรมในบ้านเนี่ยไปเดินกลางอากาศ
อืม ประหยัดพลังงาน
คนเราเนี่ยจะเอ็กซ์ไซส์อยู่ไม่ต้องมากหรอก
ครับ
เอ็กซ์ใจก็ได้ใช้คำว่าไม่ต้องเอ็กซ์ไซส์
อ๋อ
เดินจงกรมเนี่ยสิบเก้า
ฮะ
สิบเก้าอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ
ครับ
คุมสติให้อยู่กับตัว
อืม
เพราะว่าคนไทยปัจจุบันนะรู้ทุกเรื่อง
ครับ
สังเกตดูออกจากบ้านนะคุยเรื่องคนอื่นหมดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นู่นไอ้นี่ฝ่ายค้านก็คุยเรื่องฝ่ายรัฐบาลรัฐบาลก็ หรือเราวิจารณ์คนอื่นน่ะเหมือนกับเราเก่งเลยนะ
อืม ฮะ
รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเดียวไม่รู้อยู่รู้ไหมเรื่องอะไร
เรื่องอะไรฮะ
ไม่รู้ตัว
เรื่องตัวเอง
<laughs> ไม่รู้ตัวเองว่าต้องการอะไร
เออ
นี่คือปัญหาของชาตินะ
ครับ
ต่อไปทานข้าวผมถามต่อจะทานอะไร
ฮะ
อะไรก็ได้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันอะไรก็ได้
อ้าวอยู่พาสาวไปทานข้าวอะไรก็ได้ค่ะ คือแม้กระทั่ง
จริงฮะอันนี้จริงจริง
จะทานอะไรยังไม่รู้เลย
ครับ
พอกลางวันเฮ้ยไปกินอะไรกันดีวะ
อืม
มี question ตลอดมีปัญหาตลอดไม่เคยไม่เคย make decision ไม่เคยรู้ว่าตัวเองจะเอาอะไร
ครับ
อย่างบอกนายกคนนี้ไม่เอา
อ่า
แล้วจะเอาใคร ใครก็ได้หกสิบล้านคนมันต้องมีดีสักคนจะเอาใครอ่ะ
ไม่รู้ แต่ยังไม่รู้เลยว่าเขาเอาใคร
ใครก็ได้เนี่ยไปถามดูสิ
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่แบบนี้อะไรอย่างนี้เขาก็เสนอกันมา
เอาคุณอภิสิทธิ์ไหมไม่เอาเอาคุณปูไม่เอา
ฮะ ครับ ครับ
เอาใครไม่รู้แหละมันต้องมีดีสักคนนึงนี่คนไทยแบบนี้หมดเลย
อ๋ออันนี้ก็เรื่องราวเกี่ยวกับ
นี่คือตัวปัญหาชาติเรานะว่า
นายก
เราไม่รู้
อืมครับ
ไม่เหมือนอำนวยสินเขาบอกผมอยากดรเปรม
อ่า
อ่าเป็นนายกศิษย์เก่า
ครับผมเป็น
อ่า ผมก็เลือกดรเปรมเลย
ด็อกเตอร์เปรมประชานะฮะสุภสมุทร
อย่างนี้เราเลือกไง
ฮะ
เออคนอำนวยสิน
อันนี้ก็นายกเหมือนกัน
นี่ก่อน รู้จักเลือก <laughs> ใครดีใครที่มันทำอะไรให้สังคมได้
ครับ
ยอมเสียสละ เราก็เลือกคนนั้นดิ
ครับแล้ว
จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็เราเลือกได้นี่ใช่ไหม
ฮะแล้วก็เดี๋ยวในช่วงที่สองนะฮะท่านนายกนักเรียนเก่าอำนวยสิน
ผมจะบอกว่า เออพวกเราเลือกรุ่นแชมป์ของผมหรือนายกใหญ่เนี่ยเขาเรียกนายกสมาคมศิษย์เก่าอำนวยสินมีเป็นต้องมารู้กี่แสนรวมไม่ติดแล้วมันเยอะ
ให้เกียรติมาทางรายการด้วย แสดงว่าต้องไม่ธรรมดาคนที่จะเป็นนายก
เยอะไปเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกก็เยอะ
ฮะ
อ่าเป็นบิ๊กจิ๋ว
ครับ
สุจินดา
อืม
มีท่านอนันต์ปัญญาชุนท่านสมชายเป็นตั้งสี่ห้าคนแล้วมั้ง
ครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีไปอยู่ฝ่ายค้านก็มีท่านบัญญัติบรรทัดฐาน
ครับ โอ้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
โอ้โหท่านพิเชษฐ์พันวิชาติกุลรุ่นผมนะ
ซึ่ง ฮะ
ท่านประธานสว
ครับ
นิคมไวรัสพนิช
อ่า
เนี่ยรุ่นไล่ๆผมหมดเลยเนี่ย
ครับแต่วันนี้นะฮะท่านดรเปรมประชาวันนี้จะมาร่วมรายการกับเราด้วย
เดี๋ยว
เดี๋ยวในช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวกลับมา
ดูว่าท่านเป็นมีอะไรดี
ครับ
ถึงได้ขึ้นมาเป็นนายกพวกเราได้
ครับพักสักครู่ครับแล้วกลับมาติดตามกันต่อในช่วงที่สองครับ
เบนโตวีโต้มาใหม่ ประกอบจากยุโรปทั้งคัน คันใหญ่แต่ราคาเล็ก แค่สองล้านกว่าบาท ขับนุ่มเกาะหนึบ ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ และถ้าท่านเป็นคนดี มาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์แถมยามเจ็บไข้ เราผ่อนแทนให้อีกต่างหาก แวะมาเลยนะครับโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มที่ซอยทองหล่อเท่านั้น ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ